อันนี้การจะอบรมค่ะอบรม นี่ขนมเมื่อคืนค่ะ นี่เอางานมาทำค่ะระหว่างรอ หยิบไปหนึ่งดวงค่ะ เห็นนะ หอมแก้มหนูด้วย น้องโอหยิบไปหนึ่งดวงเมื่อวานของลูกวันนี้ของพ่อ ไปลอง นี่ นี่อันนี้ต้องไปให้แฟนก่อนนะ นี่ ให้แฟนให้แฟน เอาเร็วๆสิรับสิ รับเร็ว ไม่ รับค่ะ ฉันแน่ แจว เหนื่อยมากหมดพลังเลย ถึงบ้านแล้วกินข้าวเพิ่งกลับมา วันนี้เจอบุคคลในโรงเรียนเธอ ทำให้นึกย้อนไปว่าน่าแปลกใจจัง อุ๊ยขนตาเบี้ยว ธรรมดาอย่างเงี้ยแหละธรรมชาติมันก็เลยเบี้ยวบ้าง โค้งบ้าง อันนี้นั่งย่อยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะแบบน้ำ เก็บผ้าแล้ว แต่ว่า ยังไม่เรียบร้อยหรอกพรุ่งนี้ต้องไปปั่นเพราะว่า บังเอิญตามที่ประชุมอะนะใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วไปส่งผ้าซักแล้วเอากลับมา พอกลับมาปุ๊บบอกว่าจะใส่อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งใส่ไปแล้วเมื่อวาน ก็เลยจำเป็นจะต้องไปปั่นอีกแหละยังไม่ทันถึงเวลาปั่นอีก เปลืองตังค์ อืมฉุกเฉินนะก็ต้องทำแค่แหละ เจ็บคออีกแล้วเนี่ยทำไมอยู่ดีเจ็บคอก็ไม่รู้ สงสัยต้องพักผ่อนแล้วเนี่ย บาย เดี๋ยวว่ากัน